โอ้ยยิ้มแป้นทุกคนเลยโอ้โหเอ้ยหาว อยากขึ้นบ้านแล้วเหรอพี่เพิร์ลอยากขึ้นบ้านเหรอร้อนเหรอ แล้วจิ๋วอ่ะจิ๋วไม่มีความร้อนเลยจิ๋วไม่รู้สึกร้อนหนาวอะไรเลย
นี่มา
ไปขึ้นขึ้นหาป๊าก่อน เออเห็นไหม โอ้ยดูหน้าหน่อยค่ะดูหน้าหน่อย โอ้โห พี่ป๊าพี่ป๊าพี่ป๊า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 หาเพื่อน เก่งมาก จิ๋ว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 หันไม่ได้ผิดมันผิดโครงสร้างเดี๋ยวหงายท้องโอ้โห ดูดิลูกสามคนโอ้ยลูกสองคน แล้วทำยังไงอ่ะ แล้วทำยังไงอ่ะดูดิ โอ้โห ใครสั่งใครสั่งไปหาใหม่ก่อนยังยังไม่โอเคเลย ไปหาใหม่ยังไม่ได้โอเคเลยไป ไปเกาะป๋าใหม่เออยังไม่ได้โอเคเลยอุ้ยอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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  โอ้ โอ เค จิ๋วอ่ะ
เดี๋ยวโอเคยัง
จิ๋วไม่ลงเหรอแม่โอเคแล้วนะ แม่โอเคแล้วนะเอาไปคอยจิ๋วคอยโอ้ยกระโดดขึ้นพร้อมกันเลย
พาเพลินอ่ะพาเพลินอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยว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  แม่ต้องเอามือหยิบเพราะว่ากล้วยมันลื่น ช้าๆ อ้าว วันนี้กินกล้วยหอมกัน หมดแล้วนะ หมดแล้วอ้าว กล้วยหอมลูกนึงเนี่ย โอเค ไถ่กินจนหมดเลยลูกเบลเลอร์เนี่ยโอเคพอแล้วคัด คัด คัดคัดคัด
อ๋อเลิกจบจบ
ไม่ลงเว้ย ลงมาหมดหมดเวลาเดี๋ยวเตรียมขึ้นบ้านไป ไปหมดเวลาแล้ว ใช่ป่ะเดี๋ยวขึ้นบ้าน เตรียมไปไปฉี่เลยนะเดี๋ยวแม่มาพาไปขึ้นบ้านเข้าใจไหม ไป ไป เร็วแล้วขึ้นบ้านฉี่เปล่า ไหน ไม่ไปให้ป้าไปให้สิไปขึ้นบ้านขึ้นบ้านแม่จะขึ้นบ้านแล้วไปไม่มีอะไรทั้งนั้นไปเร็ว พี่เพลินตุ๊กตาอยู่นี่ ไป
รู้ว่าให้
นี่ตุ๊กตาอยู่นี่ ห่วงตะกิน เร็ว ต้องให้แหวตลอด ไปเลย น้องมันเข้ามาก่อนแล้วเนี่ยไปจิ๋วไปไปไม่ต้องแวะคางอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวโดนอีกไปขึ้นบ้าน ขึ้นบ้าน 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 เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ โอ้โห นี่มันต้อนวัวต้อนควายปะเนี่ย โอ้โห ไปเลยยัง <laughs> ต้องขาดขาดไม้ขาดไม้อย่างเดียว มาเข้าไปห้องพักทำไมออกมา มานี่อย่าอย่ามาเชิญ ไป เชิญทั้งคู่ เข้าไปเลย โอ้โห ให้เล่นพอแล้ว พอแล้วมาคืนแม่เอามาคืนแม่ เอามาคืนแม่ เอาน้องเข้าตู้ได้แล้วเอาน้องเข้าตู้ นะแม่ขอน้องเข้าตู้ ได้ไหมแม่อนุญาตให้เล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวจิ๋วกินหมดนะหูเหอะอ่ะ ได้ไหมแม่ขอได้ไหม แม่ขอ เนี่ยผ้าพันคอน้องขาดแล้ว แม่ให้เล่นแป๊บเดียวอ่ะ พอได้ยัง ไหนขอดูก่อนขอดูก่อนหยุด ผ้าพันคอน้องขาดแล้วนะอย่าให้ตาให้จมูกน้องหลุดนะ นะอ่ะไปเล่นดีๆกับพี่เพลิน ไปพี่เพลินให้พี่เพลินเล่นด้วยไหม แบ่งพี่เพลินไหม มันเฝ้าของมันทุกคืนค่ะไปนั่งเฝ้าหน้าตู้ที่แม่แม่โอเก็บอ่ะก็สงสารก็เลยบอกเขาว่าตอนเช้าเดี๋ยวแม่จะให้เล่นนะ แล้วเล่นแป๊บเดียวเล่นแป๊บเดียวแล้วก็เอาคืนเนี่ยหางเนี่ยหางจะไปแล้วเนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันมีเนี่ยมันมีแท็ก แบบเป็นแข็งๆเนี่ยเดี๋ยวจิ๋วมันจะกินเข้าไปแม่โอต้องมานั่งดูขี้อีกว่าออกหรือเปล่าอีก เดือดร้อนอีก ว่าพี่เพลินนะไม่มีอะไรมากหรอกพี่เพลินจะกินแต่ขนม ใช่ป่ะเมื่อกี้แม่ให้ไปแล้วชิ้นเบลเลอร์เทอร์นะมองไปที่คลังเห็นนะบอกขนมอ่ะขอเก็บจบก่อนแล้วไปนอนนะโอเคนะไปแยกย้ายกันนอนหมดเวลา แล้วมันก็หยุ่มกันจริงๆเห็นปะ ฮะ ฮะ อะไรกันเนี่ย มีเสียงด้วยนะ น่าจะฟินมาก ฮะ พี่เพลิร์นบอกแกล้งฉันเหรอ พี่เพลิร์นหนูจัดการมันหน่อย เอออ่ะเล่นกันไปนะ ภาพกีฬามันๆนะทุกคนบอกให้มันเล่นกันนะมันยังไม่เลิกเลยเนี่ย ฮะ เออเออนวดกันเข้าไป แยกย้ายนะ นอนนะ นะ แยกย้ายนะ นะ พี่เฟิร์นเขานอนแล้ว เออ นอนได้แล้วทั้งคู่ เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ ขนมก็ได้แล้ว ได้เยอะด้วย แม่ไปกินข้าวกลับมา แม่ก็ให้เรียบร้อย ไม่ต้องมามองบนค่ะเพลิน เออ นอน นอนนะคะ เข้าใจ <laughs> ทำท่าจะเข้าไปกัดหูพี่เพลินอีกแน่เลย เดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวมึงได้ร้องเองอีก ไม่เข็ด ไม่เข็ด เมื่อกี้เองอะเนี่ย ไม่ได้ถ่ายค่ะ ไม่ได้ถ่ายตอนมันเอง เออ